ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ เอามาเล่นน้ำทำไมมาอยู่หน้ารถนี่
อ๋อคัน
เออ
คันตัว
เอา
คันตัว น้ำมัน
คันตัวคันเนื้อคันตัวเอาปิดเลย
รุ่นผู้สูงอายุนี่ รุ่น รุ่นยิ้มฟันข้างหน้าหายหมดเลย <laughs> ดู
รุ่นเคี้ยวหมาก
รุ่นแบบ ติดไฟแดงอีกแล้ว ไม่ถ้าถ้ารุ่น รุ่นผู้สูงอายุเล่นกับสูงผู้สูงอายุสนุกนะ รุ่นไหนเล่นกับรุ่นนั้นนะมันสนุก รุ่นเดียวกันอะ
เล่นกับคนแก่เลยสนุก
เด็กก็รุ่นเด็กก็เล่นกับเด็ก ตอนตอนที่เข้าโรงเรียน
คนเปล่า
ตอนที่เข้าโรงเรียนประถม แม่ต้มเหล้าขาวให้คนละคนละบ้านละขวดเลยอ่ะ เด็กน้อย <laughs> ไปบ้านไหนก็ให้คนละคนละขวดใหญ่ๆอ่ะ โอ้ยเมาเหล้าขาวเหล้าสาโทโอ้โอ้รถอะไรอย่างเงี้ยคนยังมาไม่เยอะเลย
โอ้ยเสน่ห์โอ้ยเสน่ห์มาแต่เช้าแล้วครับ
มาก่อนมืดเลย <laughs> มา
มาก่อนเขาอ่ะ
พี่ไม่ได้ซื้ออะไรไป มาก่อนไก่ดูว่าไม่มียังคนยังไม่เยอะเลย
เดี๋ยวไปจอดเล่นเลย หาที่ไปจอดเล่น
แต่เราจะไม่เปียกหรอตำรวจ จุด อย่ารุดตำรวจดูเอง
ทำไมเป็นศาลตำรวจ
เขาขายลูกชิ้นแต่ไม่ขายไข่ปิ้งเลยอ่ะ อยากกินไข่ทรงเครื่อง โอ้ย น้ำ น้ำนี่เขามาแต่บ้านเขาลดได้อยู่นะลด
คนกำลังเดินทางมาเลยเต้
ปีที่แล้วเรามาตอนถึงป่านนี้จนเข้าไม่ได้แล้วเนาะจนมืดดักโค้งมา
อืม
ไม่เขาเริ่มเขาเล่นนานแล้วไงเขาเล่นหลายวันแล้วไง เล่นตั้งแต่วันที่สิบเนาะ อืมอืม สารคนคนอื่นไม่โดนโดนคนตัวเองคนเอง <laughs> เอาพิมพ์ นี่พิมพ์คือใครใครทรงเครื่อง โอ้ เอาแล้ว
รถไม่ต้องล้าง
โอ้ ดูผู้สาว ผู้สาวขาอะไรนั่น
เออ
ขาหมู โอ้ <laughs> ทีเดียวเต็มเลยพวกนี้
เปียกแน่นอน
นี่น้ำกระท่อม
ฮะ
น้ำกระท่อม
ใช่ไหม
อืม
ซื้อเดี๋ยวมีอีกต้องมี
มันมีอีกอยู่ ขับช้าๆว่ะขับเลน
ขับเลนนู้น
เลนนี้ว่ะ โอ้เราหิวเลย เลน
หิวแล้วเหรอ
ช้าๆมันก็เห็นเอง
นี่สาดใส่กรอบนี่ <laughs> ไฟดับหมดเลย
กลายเป็นที่ขีบสภา
มีแต่ลูกชิ้นเนาะ
มันขายง่ายไง
มันไม่ต้องพกพาอะไรเยอะแยะ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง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  คนยังไม่มาอีกหรอ บ่ายโมง ว่าเราเบียร์เห็นเบียร์
ใครไม่มาเหรอ ไม่มีกระท่อมก็เอาเบียร์ว่ะ
กินได้ไงตัว
ทำไม
เออน้องมันไม่กินนี่หว่า
ไม่เปลืองหรอกวันนี้น่ะ <laughs>
เดี๋ยวห้าคนขับรถ
ขับรถอะไรมาเล่นน้ำเปียก
มันพาไปตากแดด <laughs> ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็แห้ง <laughs> เอาไปชุบ
อืม
ฟ้าร่อนตากแดดสักหน่อย <laughs> น้องขับ
นี่น้ำน้ำอ้อยคิดว่าน้ำกระท่อม
เริ่มเล่นแล้วนั่ง เราไปเมื่อกี้ก็ยังไม่เล่น
เราต้องเวียนไปถึงนู่นอีกใช่ไหมนี่
ไม่จอดเล่นเลย
ไปหามุม
ไปจอดทางออกนั่นเลย
เออพี่ชูจอดใกล้ทางโอเหมือนกัน เห็นดิ
อืม
จังหวะเปล็ด โละ <laughs> จอยกำ
นี่ไง แสง
เออหงทอง พี่จะเอาอันไหน
เอาหมดเลย ตอนนั้นพี่ก็กินเนาะใช่ไหม
กินจนไปบ้านจนอ้วกแตก
แต่ออกฝั่งนู้น
ครับ
มีกินน้ำกระท่อม แล้วพี่พี่ไปบ้านพี่หายใจไม่ออก กินเยอะ กินเยอะอะไรขวดเดียวยังไม่หมด
ตก นี่ถ่ายเมื่อเช้านี่ พีมภูมิลง
ปากห้อยใส่เขาอยู่เนี่ยภูมิเห็นแต่ฟันนะ เห็นผู้สาวปากห้อยใส่ ตรงนี้น่าจะขายเนาะ นี่อ่านดูป้ายบ้างค่ะ น้ำปลา
อ่าสดชื่น
มันอร่อยไหม อ่า
ดูคนเริ่มเยอะแล้วนี่ ไม่ใช่น้อยแล้วนี่
เยอะแล้วนู่นดูข้างหน้าว่ะ
นะ
ล้มเหรอ
ฟู จ่าเลยเลย
ไม่ต้องล้างรถเลย
โอ้
กลมกล่อมไหมครับ คนนั่งทำปากห้อยก็สงสัยเหนื่อยแล้ว ได้บ้านอยู่ตรงนี้นี่เหมาะเจาะเลยนะ
เนาะทุกปีเลยไม่ต้องออกไปไหน
สบายเลย สบายเลย
ต้องออกไปไหนเลยเล่นอย่างนี้ทั้งได้ขายเขาได้ขายของด้วย
อืม
เอ้าเอาตู้ลำโพงมาตั้งเลยนะ คือยังไม่ถึงเวลา
ขายของแล้วก็เล่นด้วยเนาะ
ฮะชูคือยังไม่ถึงเวลา
ยัง
ดูมีปืนกี่รุ่นไหนตัว <laughs>
นี่ไง
สมัยก่อนนะ
โอ้แรงนะนี่
สมัยก่อนเออ <laughs> มันทำให้อภูมิมาพีมเนาะ
ไม่หรอก ทำได้เถอะ ยากอะไรทำง่าย
แรงอีกนั่นนั้น โอ้ ดูกี่ทำกี่ทำแบบนั้นเอาหมดทุกคนเลยนะพี่ เท่วะ
ๆแรงด้วยยิงนี่แสบตาเลยเลย
งุน นู่น ปืนนั้นสู้ไม่ได้เลย
มันยิงเรื่องยิงใส่หน้าเลย
แรงนะ ดูไอ้นั่น ตักเอาตักเอาหวดหวดเอาหวดเอาเลย โอ้ ถ้าเล่นรอบหนึ่งนี่คือจะเป็น แบบดำเปี้ยมเลย แดดแบบนี้ ต้องหากันแดดมาโผ เขานึ่งอะไร ลูกชิ้น โตเกียวทอด
โครงไก่ ตูดไก่นะ เออ
โอ้ผู้สาว
กระเทยก็มี
เออเอาพีม
<laughs> ฟิล์มดูกระเทยถ่าย <laughs> กระเทยก็มี
เขาไม่กล้าปาแป้งอนองเลย หันไปส่งสายตาสิเขา ส่งสายตาโหดเกินเขาไม่ปา
ไม่พูดได้ไงน้องเห็นอยู่ข้างนั้น
นี่ฮะเนาะ
<laughs> นี่ก็ไปกรำเรือรถ
โอ้ยไอ้คู่ที่เล่นกับเราปีที่แล้วอะ
เลิกแล้ว
ตีกันอะ เอาผัวมันก็ก็ปะแป้งผู้สาวเนาะมันก็ปะแป้งผู้บ่าวเหมือนกันแต่ มันจับคอเสื้อผัวมันไปเลยอะ
ไม่คือไม่คือ
เออนาทีเดียวสิบเอ็ดนาที จุดไป
ขอครับสำหรับที่นี้ก็บ๊ายบายครับ
นู่น